โอ้หนูหนูหนู
ว่าเราบอก
ว่าหรอ
เอา
เอาน้ำมาเลยเอาน้ำมาหลด
อุ้ยเขาเป็น
เอา
เอา
มากลางว่า
พื้นมันเปียกน้ำ
อยู่ตึง
เออมันเลยอยู่ตื้นๆพื้นมันพื้น
แม่นครับ นี่ครับ
มันเลยมาส่วน
มันเลย
เทิง
มันว่าอยู่ย้ำยางมันเป็นเบียมๆแบบ โอ้หนูใหญ่ครับ
ตัวใหญ่
ไม่ได้ขาครับ
อุ้ยหมูหน่อยๆคือตัวใหญ่ว่ะ เอามันก็สิอยู่
บนหน่อยดินี่นี่ครับ กล้วย พ่อกล้วยหนึ่ง โมเมน
นู่นนั่นหางหนูหางหนู
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ
หาเปียวทำไม
นี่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 
พี่เลยพี่เลย
ฟันหนูฟันหนู
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเลาะทงคือเก่าครับ พามาชมทุ่งครับ วันนี้ก็มา กับพ่อครับกับแม่ครับ แม่
ค่ะ
ครับ วันนี้ก็มาทีมงานครอบครัวครับ พากันเลาะหาหนูน้ำต้นใหม่บ่มีครับ วันนี้ก็เลยมาโน้นนี่ครับ มาโน้นหนึ่ง โน้นมันเหลือครับ ข้างๆเป็นน้ำข้างๆกันน้ำท่วมครับ วันนี้ขี่หนูเต็มอยู่ครับ เป็นแต่มีหนูใหญ่อยู่ครับ ยางมาพอขวยนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยางมาพอขวยนี่ ขวยงามอยู่ครับ กับเปียวนี่ มันเปียวบ่บ่ ก็เลยว่าสิลองทำการบรรเลงไฮไปครับ นี่ครับ วันนี้ห้อยเก่า ห้อยเจ้าห้อยเก่าอันเจ้าไฮ ห้อยเก่าอันเจ้าไฮก็มีคนมาหาอยู่ครับโน้นนี่ ก็ต้องห้อยเก่าอันเจ้า ห้อยขุด ทางเป็นมันๆอยู่ครับ พี่ โอ้กันมากวางเขายิงนี่ก็ยังครับ มีหูอยู่ครับ ครับ กวางเขายิง คักปวดแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเพิ่นเบิ่งอันนี้อยู่ครับ เอามันมีสองอันบ่ เอาอันนี้มาใส่นี่
นี่ค่ะ
ใส่
อยู่ตื่น
มันเห็นเด่นที่ที่เขาว่า
นี่นะ นั่นวะ ก็มีงูนั่นเนี่ยตัวลงไปอยู่ป่ะ
ใส่ใส่ เอา นั่นดินั่น นั่นนั่นบ่
นี่
อืม
งูเหยียบบ่
คนใหม่ๆอยู่เด้ล่ะ
มันก็บุกบุกอยู่ นั่น
อุ้ยแม่นอีหลี
งูเหยียบ
แม่น
งูเหยียบมันลง
นั่นแม่นมันไปสอดกันอีหลี ยึดไว้ ยึดไว้หนู
บัวพุ่นไฟเปียว
ปิดเลย
ก็นะเอามันมา
ยึดยึด
คือบ่
ลองดูสิ
มันจะคือบ่ครับ
มาเบิ่ง
มันอยู่ในตื่น
มาเป็นแต่เป็นไงเนาะ
อืมใหญ่บ่ใหญ่ก็ ให้มันได้ก่อน <laughs> เห็น เห็นหูหนูน้อยก็สิว่า ตัวน้อยแล้ว งูน้อยตัวใหญ่ก็มีดอก อันนี้มันแป๋วมันนึงเลย
อย่าเบิ่งมาเบิ่ง มันสอด
เบิดแล้วล่ะนี่แหละ
ว่าแต่สามอัน
นี่ดิ
มาแม่นหัวงัว
เอาอย่างนี้
หัวงัว
เออมันคือเป็นพวกคุดเบิ่งเลยนี่คือเป็นเปียมลง
เอามันเด่นอยู่นี่
ขุดหูน่ะเออใส่หูน่ะก็ได้
ไอ้หุ่นนี่ต้นจังสูง
แล้วขุดอันนี้ด้วยพอ พอแล้วขุดเบิ่ง
โอ้หนูหนูหนู
ว่าเราบอก
ว่าหรอ
เอา
เอาน้ำมาเลยเอาน้ำมาโลด
อุ้ยมันเป็นสั่น
เอา
เอา
มาสร้างว่า
มันพื้นมันเปียกน้ำ
อยู่ตึง
เออมันเลยอยู่ตื้นๆพื้นมันพื้น
แม่นครับ นี่ครับ
มันเปียกน้ำมันเลยมาส่วนถึง
มันเลย มันว่าอยู่ย้ำยางมันเป็นเบียมๆแบบ
แม่นบ่ดอก
นี่ออกมาเห็นตัวอยู่เห็นหัวอยู่นั่น
มัน ยามมันมีหยังเกิดขึ้นมีได้ยินเสียงหยังมันสิแล่นออกทางเปลี่ยวนะครับ แล่นหนีทางเปลี่ยว
ไปด้านบน
คืออยู่ครับคืออยู่บัดนี้ คือแล้ว
แม่นบ่ดอก
นั่นดิมาเลยนะ
บ่แม่น
เอ้า
โอ้แม่นอีหลี
เอาเอา
เอามันนี่มันมากองขึ้นมาพี่เลยเด้นี่
นี่
เออมาสิ
มาไหมแล้วอะ
ตื่น
จึ๊บ
นี่บ่ถือ บ่อยากจับเนี่ย
ถืออยู่
จับคอนหน่อยเนี่ย
ถืออยู่
พุ่นพุ่นพุ่น
พุ่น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 ออกพุ่นน้ำ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นพุ่นออกนั่นเอออย่าไปอย่าไปเออหูนึงอีกตัวนั่น อุ้ย
บ่อยากจับเนี่ย จับบ่
จับมันโลด แล้วสิบ่ได้
บ่บ่น้ำเจ็บอยู่ คนเราเดียวมันเจ็บหน่อยค่อยๆคมคอ
ใส่ใส่บุ
บ่อยู่นี่ละมันสิไปใส่ได้นี่
นี่มันเหยียบ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
มาแล้วนะ
น้ำขึ้นมันไหลมันเลยออกมา
กัดมือกูเด้อ
เนี่ย คันว่าขามันแนวใส่ก็บ่มีเด้ โอ้หนูใหญ่ครับ
เอ อตัวใหญ่บ่บ่
บ่ได้ขาครับ
อุ้ยหูหน่อยๆคือตัวใหญ่ว่ะ เอามันก็สิอยู่ตื้น
บ่ บ่น้อยเดินี่นี่ครับ กล้วย เขาบอกกล้วยหนึ่ง
กูได้สอบ
เอาไปใส่กันไว้บ่ได้บ่
ใส่กันใส่กัน ครับ
นี่ครับ
ใหญ่มันครับ
เอาไปขังไว้นำกันครับ
อุ้ย
อยู่บ้านก็ขังไว้ตัวหนึ่งอยู่ครับ ได้หนูไป
มันบ่มีอีกบ่ ฮะ
คือแล้วครับ ไปให้ตัวอยู่บ่ให้นั่นบ่
ไปหาต่อปะ ไปเบิ่งต่อหามันได้สองตัว
เนี่ยเดี๋ยวช่วยหนูนะช่วยหนูนะ นี่ครับ ครับตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ครับ เนี่ยหนูรุ่นนี้นะครับ
เท้าใหญ่ เท้าใหญ่
ไป เอาไปใจเรือไปก่อนบ่
ไปเรื่อยก่อนไปเรื่อยก่อน
ไป มันเป็น
ใส่อยู่ใส่
ไปใส่เรือไปก่อนครับ มันบ่ตายครับตัวนี้ กระสอบก็แม่นบ่ได้เอามาครับ บ่มีกระสอบ มีถุง ยามครับ <laughs> ถุงยามใส่ลูกดอกปืนมา ย่านกัดถุงยามขาดอยู่ครับเดี๋ยวเบิ่งหูนี่ต่อครับ
พุ่นพุ่นพุ่น
ไป
ไว้พุ่น
มาเอามีดมาเลยนี่ตัด
นี่มันเปียวมันบ่นี่
ปิดไว้อย่างเดียว ก็มองนี้มันสิได้ง่ายนะครับมันนั่นนั่น น้ำมันขึ้นมาบัดนี้นี่ มันจ่อลงพื้นก็บ่ได้ครับข้างใต้ก็มีน้ำมันก็เลยเฮ็ด หูไว้ แต่ผมถางอย่างนี้ครับเฮ็ดหูไว้ ทั้งสูงๆครับ
เอาก็บ่มีเปีย
เพื่อได้ตืมกันอีกจักตัวหนึ่งครับ
เปียว
อ่ะแม่เอาวางไว้นะ
เอาไปไหม น้ำเปียวจัง มันจะสวยเปียวไปใส่
หาเบิ่งเปรียวด้วยครับบัดนี้ แต่บ่เห็นเปรียวเขาก็
ฮะ อยู่อยู่
เนี่ยครับ <laughs>
ก็บ่มีเปลว
เอาใส่ถุง <laughs> ถุงไว้ลูกดอกครับ นี่ครับ
เปลวก็บ่มีล่ะ
อยู่อยู่ดอก
อยู่แค่ที
เปลวก็บ่มีล่ะ
ไม่อยากขังครับเอาไปขังใส่กันอยู่บ้านครับตัวหนึ่งขังไว้
เปลวบ่มี
พากันหามือละตัวครับ <laughs> บ่หลายครับเอาแค่พอกิน
เปลวบ่มี
แต่มันนี่
ทางลม
ได้ตัวหนึ่งแล้วว่าติดยาวตัวครับ
อันละบน
อัดดิเลยนี่ดิ
อันละบ่
เจ้าดิอัด
บ่ทันอาบเลย
กายอันแล้ว
บ่ได้อาดละทางเลยสิ ว่าดิบรรเลงตัวครับมันอยู่ใกล้กัน
เปลวยังสิไปอยู่ทางลม
เอาเงิน
นี่บ่อันพปิดนี่บ่
ย่างมาพออันนี้พอดีครับ มันอยู่ใกล้กันก็เลยสินำ
อัดแล้ว
ตัวครับ
ว่ามันไงอันมันก็บ่มี บ่มีหู
บ่แม่น
นั่นหางหนูหางหนู
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ
หาเปลวทำไม
นี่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 
พี่เลยพี่เลย
ฟันออกฟันออก นี่มันจะออกนี่
เอาเอาเสียมา
ออกนี่ออกนี่ออกจับบ่ทัน
นี่เปลวมันบ่นี่
นี่นี่ตัวมัน
มัน
นี่นี่มือมานะ
อย่าอย่าไปซับเบิ่งซั่นแม่
สิเอาอัดเปลวไว้
เหยียบไปเหยียบไปบ่ต้องอัด
บ่ต้องอัดเหยียบไปเลย
เหยียบไปเหยียบไป
มองหูมันอยู่ไส
อย่าไอ้นั่นแหละมันสิออกงานซับออกกันล่ะ
นั่น
นั่น ว้ายคุ้มอยู่ค่ะค่ะ
ไปจ้อยครับ
พุดใหญ่เด้อบัด
อุ้ยมือคุ้มอยู่แม่คือสิออก
มันลอยออกทางดิน
บ่ออกทางนี้ล่ะนี่นี่ออก ออกนี่บ่
แล้วแม่ครับได้ไปซับอยู่หั่นเนาะ
อย่าสับอย่าสับ
เออ ไปนะครับ
ว่าสิได้สองตัวบ่แม่
ตัวน้อยก็ตัวนี้อยู่
ตัวน้อยอยู่บ่ตัวใหญ่ พกกระดอ
บ่ได้แม่นดอก
เฮ้ย
อย่าสับ
อืม
จ้องอยู่
พบหนูคักๆเนาะ
อยู่มันออก
ไปนะครับ
นี่ล่ะคันน้ำอยู่พื้นมันพอไว้จังซี่ล่ะหนู
เนี่ยก็ยังมาคนออกเลย
เออ
มีหูเขา
บ่มีดอกไปโลดตัวนี้ แดนลิดเลยเหรอครับ มันอยู่ใกล้
ช่างหัวมันเถอะ
ๆก็ก็ติบ สิเอามือละตัวมันก็เลยให้มือละตัวครับ
ได้มือละตัวเท่านี้
ไปเบิ่งน้ำบนเนี่ยอ่ามีอีก
ออกทางที่ตัวพี่ ไปปูไปพี่
รอดปั๊บบอกโลดพุ่นน่ะผูกมัน
เพราะโป๊กก้อนหินเอาเอาดิน
แทนที่สิเอา
ก้นเอาดิน
กูว่ากูว่าสิกูเบิ่งอยู่ทางที่กูมันออกทางขึ้น
เพราะว่าก้อนหินมันค้าอยู่อันนั้น มันอยู่ใกล้ๆนี่ครับ
มันนั่นพื้น
เบิ่งอีกแล้วครับ
น้ำมันชุ่ม
ให้ย่างไปเบิ่ง
เจ็ดตัวปั๊บปั๊บ
เพราะนั้น อันนั้นงัดงัดเบิ่งมันเห็นตัวรถจีหนูโอ้หนูหลายอยู่ครับ โน้นนี่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง ให้มันสุดโน้นครับ ดีมาแล้ว อ่ามันได้เติม ว่าเดี๋ยว พากันตั้งว่าเดี๋ยวมือละตัวครับ เพราะได้กิน <laughs> ตัวที่สองนี่เลยบ่ได้ยังเทียครับ เมื่อใดว่ายิงอะครับพ่อหนูสองตัวก็ได้แต่มื้อละตัว
ประมาณสอง
ประมาณสองเลย พากันคิดไว้ว่าเสี่ยวมื้อละตัวพอกิน เพิ่นก็เลยให้มื้อละตัวอีหลี เดี๋ยวนี้มันอันนั้นตัว มันน้ำท่วม มันบ่มาดอกวะ พี่มันน้ำท่วมไปแล้วครับแถวนี้ แต่มีหูหนูเก่าอยู่ดีเนาะ นี่แต่ว่านี่ครับ ทางมันกัดหญ้าอยู่ ไป กลับบ้านเฮาเลย ได้ตัวเดียวครับมื้อนี้
ได้มือละตัว
ได้มื้อละตัวครับ <laughs> ว่ากันว่า มาหามื้อละตัวว่าได้ไปกินครับ ไปที่นี่เลยหาตัวให้มันได้สองเพื่อนให้ตัวเดียวครับ <laughs> พอมีนะครับนี่ครับน้ำกำลังเริ่มลดครับ ลดมือละหลายเติบครับ จักหน่อยก็หอดย้ำใส่บ่วงครับ หนูหลายครับแถวนี้ นี่ครับ บ้านอื่นมาใส่หลายครับ ครับก็สิพากันกลับแล้วครับบัดนี้เบิดโน้นหาแล้วครับบัดนี้ ขึ้นมาโน้นนี่ พ่อสองหูครับ พ่อสองขวยได้ตัวหนึ่งครับ ได้ขวยหนึ่งได้ตัวหนึ่ง ครับเจอกันคลิปหน้านะครับว่าสิพาไปหาอย่าง ครับ ก็
สวัสดีค่ะ
ครับ ก่อนไปกับฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านๆเนี่ยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม กลับบ้านกันครับสวัสดีครับ